สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Road King Special ค่ะลูกค้าเป็นรถปี 2018 ค่ะ คันนี้เป็นตัวประกอบนอก SPEC 5 HD นะคะ เครื่อง M8 ค่ะ 107 cubic 1745CC ค่ะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ 15,818 ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Road King Special ปี 2018 คันนี้นะคะลูกค้า สเปคของเขานะคะก็เป็นสเปค 5 HD นะคะ นี่ค่ะ เป็นรถที่ผลิตอเมริกานำเข้าโดยศูนย์ Harley Thailand นะคะก็จะอยู่ตรงด้านนี้เช่นเดิมค่ะลูกค้าจะมีสติกเกอร์ติดนะคะว่า Import by Harley Davidson Thailand ค่ะ ตัวรถนะคะประกอบนอกก็จะเป็นเครื่อง 107 cubic นะคะเป็นเครื่อง Milwaukee X ค่ะ 1,745 cc นะคะ ตัวรถค่ะ เป็นสี Industrial Gray ค่ะ ก็จะเป็นสีเทานะคะลูกค้า เป็นเทาที่เป็นสีที่ขายดีเลยค่ะ สีนี้มาในรถไกด์ก็ขายดีมากๆนะคะสำหรับที่ร้านนะคะ เวลาดูใกล้ๆค่ะ ก็จะเป็นประกาย glitter ด้วยนะคะ ด้านข้างถังน้ำมันค่ะ ก็จะมีเพจ Harley Davidson แบบนี้เลยนะคะ ชุดบังโคลนหน้านะคะ ยาวไปจนถึงกระเป๋านะคะ แล้วก็ชุดบังโคลนหลังนะคะ เป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า จะไม่มีเส้นลวดลายค่ะ จะมีแค่เพจติดอยู่ตรงด้านข้างถังน้ำมันแบบนี้ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ แต่ง CLUB STYLE เต็มลำค่ะลูกค้า อย่างแรกเลยนะคะ ท่อคันนี้ค่ะเป็นท่อของ CFR นะคะ นี่ค่ะจะมีโลโก้ CFR อยู่ตรงด้านปลายแบบนี้นะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะเป็นกลอง Screamin Eagle ค่ะ จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะ แล้วก็ คอไอดี ค่ะ จะอยู่ตรงด้านในตรงนี้นะคะ จะเป็นของ S&S ค่ะ นี่นะคะ โช้คหลังคันนี้เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยค่ะลูกค้า เป็นโช้คหลัง Ohlins นะคะ นี่ค่ะคำว่า Ohlins นะคะ แล้วก็ชุดโม่งคันนี้เป็นชุดโม่ง CLUB STYLE ค่ะ ชุดโม่งนะคะจะมีชุดเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะคะสำหรับชุดเครื่องเสียงค่ะจะเป็นของ v l e x นะคะ แล้วก็ลำโพงนะคะเป็นของ JBL นะคะ ชุดโม่งก็คือสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะลูกค้า แคชบาร์หน้า แคชบาร์หลังเป็นแบบ CLUB STYLE นะคะ CLUB STYLE ก็ต้องมาพร้อมกับเบาะ Saddlemen ค่ะ เบาะคันนี้เป็น Saddlemen SDC นะคะ Sissy Bar ค่ะเป็นของ HD นะคะ ชุดท้ายค่ะเป็นชุดท้าย CVO พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตุ๊กตา Austy ค่ะ บวกกับแฮนด์ Fly สูง 12 นิ้วนะคะลูกค้า แล้วก็มีตัวเยื้องแฮนด์ด้วยค่ะ ตัวเยื้องแฮนด์ตรงนี้นะคะเป็นของ THRASHIN นะคะ ก็คือจะทำให้องศาแฮนด์เข้าใกล้ตัวลูกค้ามากขึ้นนะคะปลอกแฮนด์ค่ะเป็นของ Hard Rock นะคะ กระจกเป็นกระจก HD ค่ะ เป็นแบบ CVO เลยนะคะ นี่ค่ะลูกค้า มือเบรกคลัตช์ค่ะ เป็นแบบสั้นเป็นของ Elite นะคะ ไฟเลี้ยวหน้า LED นะคะ อยู่ตรงด้านนี้เปลี่ยนมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้า LED ค่ะลูกค้า แล้วก็ไฟสปอตไลท์สองข้างเป็นของ PIAA นะคะ ก็ทำให้เราขี่ตอนกลางคืนก็คือสบายขึ้นนะคะ เพราะว่าไฟหน้าก็จะสว่างมากขึ้น แล้วก็มีไฟสปอตไลท์มาให้ลูกค้าแล้วด้วยค่ะ ฝาเดอร์บี้เดิมสีดำจากโรงงานนะคะ ขอบแตรดำจากโรงงานค่ะ รถปี 18 นะคะ ลูกค้าเลขเกียร์ 18 นะคะ ที่เพจก็จะติดค่ะ โมเดลนะคะเป็น FLHRXS นะคะ ก็คือเป็นรถ King Special เลยค่ะ Factory นะคะ York Vehicle Operation ก็คือผลิตที่อเมริกานะคะ ลูกค้า คาดกลางถังน้ำมันค่ะ เป็น HD แบบนี้นะคะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันจุดนี้เป็น Pop Up นะคะของ HD ค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ ตรงนี้เป็นเกจน้ำมันดิจิตอลค่ะ เท่ๆเลยนะคะลูกค้า ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกคลัตช์ค่ะเนียนๆ ปุ่มประกับสวยงามนะคะ ฟังเพลงได้ด้วยค่ะ มีชุดเครื่องเสียงมาให้เรียบร้อยนะคะ แต่ง CLUB STYLE มาให้ลูกค้าจบหมดแล้วค่ะ ใครที่หารถ King นะคะ Special แต่ง CLUB STYLE นะคะ แอดมินขอฝากคันนี้ไว้เลยค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้อยากจะขี่ตระกูล Street Glide Road Glide นะคะ Road King ก็ตอบโจทย์ค่ะลูกค้าเพราะว่าเครื่องใหญ่เหมือนกัน แล้วก็มีกระเป๋าสำหรับพร้อมเดินทางไกลเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็คันนี้มีชุดโม่งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับราคาค่าตัวค่ะ ตารางการดาวน์การผ่อนเดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทัก LINE Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะลูกค้า พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ